ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวป้อมกะมาพร้อมแนวทางเลขเด็ดครับพี่น้องนะครับ สิ่งที่เห็นต่อหน้าครับเป็น ทะเบียนรถนะครับลุงตู่ครับพี่น้องครับมื้อนี้กะมาส่องเบิ่งนะครับ ทะเบียนรถนายกตู่กันนะครับ ว่าสิได้เลขตัวใดครับพี่น้องนะครับ จากข่าวนะครับก็บอกว่านายกรัฐมนตรีนะครับ มาฮอดนครศรีธรรมราชครับ เพิ่นกะ ทันทีที่ลงเครื่องบินนะครับ เพิ่นกะ คอหวยนะครับ เห็นซื้อลอตเตอรี่เกลี้ยงในพริบตาครับ ทั้งเลขรถทะเบียนนะครับปภนะครับ ที่นั่งไปตรวจน้ำท่วมครับ เลข1นอหนูคอไข่นะครับ2934ครับ แล้วก็เลขเครื่องบินครับพี่น้องครับ ส่วนเลขเครื่องบินนะครับ พี่น้องครับ เลขเครื่องบินนะครับ ก็คือเลข1124ครับพี่น้องครับ อันนี้ได้แนวทางอีกแล้วครับพี่น้องครับ หลังจาก หลายๆงวดนะครับก็มี ถืกนะครับ ทะเบียนรถ นายกนะครับก็หลายรอบอยู่ครับมื้อนี้บ่าวป้อมก็เลยเอาเลขนะครับ ทะเบียนรถนายกนะครับ มาปั่นพี่น้องนะครับ เอาไว้ลองเบิ่งนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพิ่นก็เดินทางนะครับ ไปถึงท่าอากาศยานนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ โดยมีผู้ว่านะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับ มารายงานนะครับ เหตุการณ์น้ำท่วมครับ จากนั้นนะครับ นายกก็ได้และคณะได้นั่งรถนะครับ ยกสูงนะครับทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับของปภครับพี่น้องครับ ทะเบียนตามที่บ่าวป้อมมาขอบอกนั่นแหละครับ1นหนูขอไข่ครับ2934กทมครับ ไปตรวจติดตามสถานการณ์นะครับน้ำท่วมครับพี่น้อง และก็ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนะครับพร้อมมอบสิ่งของครับให้กับผู้ประสบนะครับภัยน้ำท่วมนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ใน ศูนย์ศิลปาชีพนะครับ บ้านเนินธรรมังครับ นะครับ อยู่ตำบลแม่ อยู่หัวครับอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็ปรากฏว่า มีพี่น้องนะครับ มาต้อนรับนะครับ กันหยาบคับคั่งนะครับ โดยขณะที่นะครับบรรยากาศนะครับ แผงลอตเตอรี่ครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยเฉพาะอำเภอทุ่งใหญ่ครับคึกคักขนาดครับพี่น้องครับ หลังจากนายกเดินทางมาถึงครับ แล้วก็ เลขทะเบียนนะครับรถนะครับ2934ครับหมายเลขเครื่องบินนะครับ1124ครับที่นายกเดินทางมาก็ หายวับในพริบตาครับ พี่น้องเพิ่นพากันซื้อจนเมื่อเลยครับพี่น้องนะครับก็ไว้เป็น แนวทางนะครับ ในการพิจารณาญาณนะครับ พี่น้องนะครับ กะขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ แล้วเจอกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ